ใกล้ๆนึงนี่แม่ แม่ย่างออกกำลัง
มามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยร้อยกินครับพี่น้องมือนี่ มาลงเองครับพี่น้องเป็นคลิปแรก ของปีครับปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยมากับ ไก่หมุนพุ่นนะพี่น้องนี่ ไก่หมุนเพิ่นเสียบใหม่หมุน ในตลาด คลิปนี้ก็มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับมื้อวานให้น้องเนยกับแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดลงเนาะครับมื้อนี้มาลงเองครับพี่น้องว่างแล้วก็สิมาจัดแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็อาจสิบ่ได้ลงอีกพี่น้องว่าก็เพิ่นสิห่อข้าวต้ม มื้ออื่นห่อข้าวต้ม มื้อฮื้อเพิ่นก็สิ หงายบ่เขาเนาะ
ไงพวกเขา
แล้วก็อาจสิบ่ลงเด้อครับพี่น้องก็ขอ อนุญาตลง คลิปนี้อาจสิเป็นคลิปเอ้า เอาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายอย่างครับลงมือเลย
อืมน้องนาวา
น้ำจิ้ม
กินก่อนสาวน้อยร้อยเอ็ด มาครับมามา
<laughs> มามา
มาครับมา
<laughs>
ก็จะมัน
กระดาษทิชชู่ก็ลืมซื้อ
ลงไกลๆพี่น้อง เดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งพี่น้อง ว่าได้ลงไกลบ่บ่มีสถานที่ครับ มาก็มาบ้านเพิ่น เลยบ่ฮู้
อร่อยไหมน้องนาวา เนี่ยล่ะ
มาครับมา
<laughs>
ไก่หมุน
ป้ามือออกกิน
อืมพูด แม่แม่ว่าอร่อยใช่ไหม
มาก หืม
อืม หน้ามันกินอะไร
เรา
อืม อืมผ่า เอาผ่า
เอามาวันนั้นเอามาวันนี้นะ เอาออก
อืมอร่อย
เอาออก
อร่อยจนได้ดูดนิ้ว
เบิ่ง เบิ่งสิสิให้
เอาออกไหม เอาออกไหม
มันครับอีปลาสีให้ครับ อ้าวครับ
อืม
อันนี้มา
มาแม่มาแม่
อืมมาทั้งสอง
เอาโอ้พี่น้อง
มามา
มาไหมโอ้ครับสาวร้อยเอ็ดมาอีกแล้ว
อืมหลานสาวกำลังมาทั้งสองคนมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าไผงามกว่าไผ
อร่อยไหม
ชิมดูสิคะ
เอาแม่เอาแม่ชิมแม่
ชิมชิมดู มาค่ะ
กินแล้ว
โอ้
มันจะปรุงงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งครับสาวร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอ้ย
อืม มา
เบิ่งหน้ามา
อืม เข้าไปทางพุ่นติล่ะ เข้าทางนั้นน่ะ
มาแย่น่ะหน่อย
อืมเข้าทางนั้นน่ะฮะ
เอาแม่ ชิมแม่กินแม่
ชิมแม่เฟิ่น
มันเป็นชิมบอกกินเลย
มาเขากล่องซื่อ
อืม
นะเขากองซื้อ
<laughs> โสดทั้งสองคนเลยนะคะอืม
เบิ่งพี่น้องสาวร้อยเอ็ด ชิมแล้วมันแซ่บบ่ไก่หมุนพุ่นนะครับพี่น้อง
เอาให้ เห็นหน้าแล้วนะติล่ะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้อันร้านผู้ใหญ่ค่ะผู้เสือขาว
ที่ลงน้ำหมู่บ้านนี่เห็นบ่
<laughs> แม่นน้องฟ้า
แซ่บ แซ่บ
อ่า น้องเฟิร์นหยิบขึ้นมา
น้องฟ้าน้องเฟิร์น
อ่า น้องเฟิร์น
น้องนาวาน้องน้อยโอ้ย
อันนี้ อืม
ว้า
<laughs> อ่า อันนี้น้องเฟิร์น อืม นี่ก็สาวสวยค่ะ
ยับยับยับมากินน้ำกัน
อืม
อืมมาแซ่บๆนำกันให้เด้อผู้บ่าวกับว่าในติล่ะอ่า
แซ่บ
นี่ดูท่อนนิ้วให้เบิ่ง
อืม
<laughs>
อืม มาเด้อมากินนำกัน
จ้า
ไอ้เนยไปใส่แล้ว
อืมอันอันนี้ไปใส่บุ
น้องเนยไปใส่บัว
ไปหาเบิ่งรถแห่กันได้อจ้ะ
อ่าบ๊ายบายล่ะจิ
หาเบิ่งรถแห่ ไปกันเด้อ
ไปไปซะ
ไปแล้วบาน
ไปเบิ่งรถแห่อืม
ยังได้ตามเบิ่งสาวหน่อยลอยเอ็ดแทนพี่น้องมาเนี่ยเอาเมียวเหมียว
เบิ่งน้องหน้าบ้าบ่อร่อยไหมคะ อร่อย อืม
ถ้าแสบแห้งต้องดูดนิ้วแม่นบ่
อืม
หนูแสบแห้งแต่หนูบ่ดูดบ่อยาก
เป็นยังไงคือบ่ดูดฮะมาเป็นยังคือบ่ดูด
บ่อยากดูด
ให้แม่จิ้มด้วย
คุณพักตรงนี้บ่
อืม ลมมาพี่น้อง
อืมได้
ลมมาแบบ
อืมใส่ตรงนี้
โอ้ไก่หมุนพอดีเลยนะเอิงนี่พอดีหวานๆอืมอืมอืมหามือยุ้มเลย
อืม
ไปใส่อะไร
มามา อืม
เอาเหมียวเหมียวอยากนำพี่น้องเอาให้เหมียวกินก่อนหน่อยอืมมีหอดน้ำล้างมือ ผักบ่หลายเว้ย บ่ได้ไปตลาด อร่อยไหม แซ่บบ่บ่ใส่หมวกพร้อมอุ้ยลืมเห็น
อ๋อกินผักด้วยอืม อืม
แล้วกินข้าวแม่ต้องกินผัก
มาแซมหนองนาวาด้วยครับ
กินผักด้วย
ยานหนองนาวากินก่อนกินเบิ้ลนี่ปลาหนองนาวาก่อน เอา
<laughs> อืม
เยี่ยว
นั่นน่ะ
ตอนนี้
อ๋อ
ตอนสุดท้าย
หืมตอนที่ได้
นี่ตอนนี้ก็มี
อ๋อ อืม อืม
ก็เอาบักแตงมาเกี่ยวมัน
แบ่งเหนือกันดีกว่า
แบ่งแม่ด้วยโอ้แบ่งแม่ด้วย
อืม
ขอบคุณครับ
เอากระดูกมันให้มอมแมมเลย
อืม
อืม เอาเลยครับ
ไม่เอาเหยียบเลย ไม่เอาเหยียบ
อืม เขาตำเครื่องใส่ด้วยนะว่า
หอมป่ะ
อืมหนัง
กระดูก
คอยเอามาให้หมา
อร่อยไหม แซ่บบ่
อืม น้องนาวาก็กินไปด้วย
ตู
ย้อนไปด้วย อืม
ตูด ตูดมันตูดมันไม่ขี่ได้
โอเค
อืม
แล้วสื่อการมันจะใส่
อะไรนะ
ตลาด
อืม
อืม
ดับนิ้ว
โอ้
จับเองเลย
อะไรนะ
ดับนิ้วจับเอง
ไอ้ยี่กินข้าวมันจะอ้วนครับ มันมาอันสัญญาว่าพอกินก็ไว้น้องกินรุ่นก็ได้ มันกินดีดีปิ้งหมูบดสองใหม่
ป้าอ้อย
โอ้ยตัวมันก็แก่เลย
เอาเอาเอา
<laughs> อย่าน้องอยู่ตน
มาครับมา
ทำไมอ่ะ
ไปนั่นมันละสองเจ้า
ไป
เอางัวงัว เอา
น้องเยี่ยมมาเอาให้
อืมอืม งัว
แม่น่ะ
เอาละบ่อีกแค่บ่
มาแหละ
เอา
เอ้าเอ้าเอ้าเอาจ่าเอฟ โอ้ยมันรูปรอเสียสูร้านกูแม่
งัวก็จะเข้าคอกแล้ว
กันนั่น หนีเด้อ
อืม อร่อยมากเลยน้องนาวา แม่เดี๋ยวดูครับลูก
โอ้ยแซ่บ
หนัง
แบบนี้นุแบบนี้นุเคยให้
หืม แฟนแฮะ
เอามาออกมา
เอาวิ่งเลยวิ่งเลย
ไก่มันเดี๋ยวมันสิ
ไปไปไป
แกแม่นหมอแล้วว่าท่าน
ไปเลยเดินไปเดินไปเลย
บรรยากาศแบบดีเลยพี่น้อง อืม ซักมัน ให้ต้นเงิน
เอาเฮียป้าป้า
แห่ต้นเงินอยู่ข้าง ไก่หมุนนี่ซื้อมาแต่ ตลาดอาสมาดครับพี่น้องอำเภอร้อยเอ็ด ชื่อตลาดเพิ่นว่า ไก่หมุน ฮะ อาวหยังเนาะ อาวกายบ่อาวอากาศบ่ลืมพี่น้องเอ้ย อืม
แซ่บเนาะ
ล้างมือก่อน เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็กินครับ ไก่หมุน ไปซื้อเพิ่นมาครับซื้อมาแต่ตลาด อะสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ตัวจักบาทก็ ตัวละร้อยสี่สิบบาทครับพี่น้องครับ ถือว่าบ่แพงเนาะครับพอดีเลยครับก็บ่ต้องเฮ็ดเองซื้อมากก็คือบ่ได้กินเลยก็แบบแซ่บเลยครับพี่น้องอ้าวพี่น้องสุดท้ายคือเก่าครับฝากพี่ต่อน้องพ่อหอมปากหอมคอก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยแล้วกินแล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดนำด้วยครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงสิทายหัน สู่พี่น้องเบิ่งครับไปเลยครับผมก่อนสิไปกะบ๊ายบาย ขอบคุณครับแซ่บ บรรยากาศ พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศ มันกับบานงานครับ บรรยากาศแบบดีเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ อ่างเก็บน้ำเอาละพี่น้องครับบ๊ายบาย